เนี่ยสิ่งกระทบที่มันเข้าเนี่ยถ้ามีสติละทัน ระลึกได้ทันว่าตอนนี้สิ่งกระทบมันเข้าแล้วนั่นก็เรียกว่าคนมีสติ ตอนนั้นจบปริญญาเอก เจ้าคุณโคดกบอกว่านี่มีสตินิดเดียว ให้เราก็ฟังหูไว้หูนะขนาดมีสตินิดเดียวยังเรียนได้สูงขนาดนั้นเรียนสูงนั่นคืออะไรสุตตามยปัญญากจินตายังไม่ได้ภาวนาหรอก เราก็เกิดฟังหูไว้หูแล้วก็ท่านบอกอะไรเราทำตามไม่ได้แค่นั้นทำเป็นคนโง่ โดยมากคนที่มาเรียนสูงๆเนี่ยสุตตากจินตามาสูงๆเนี่ยมันมักจะมีอัตตาตามมาตัวนี้ไม่ยอมเชื่อฟังโอ้ครูบาอาจารย์จบป .4 จบม .6 จะมาสอนเราได้ยังไง แต่ก็เกิดปรามาส เพราะฉะนั้นคนที่สอนยากคือครูบาอาจารย์ และคนที่สอนยากอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่ เรียนมาสูงๆเช่นเรียนอภิธรรมเป็นเรียนธรรมสูงๆก็เรียน9ประโยคอันนี้สอนยาก นะเรียนจนถึงปริญญาธรรม9ประโยคก็แค่สุตตกจินตามยปัญญายังไม่เห็นจริงหรอกครับ จากประสบการณ์ตรงเนี่ยผู้บรรยายก็ได้ไปสัมผัสกับพวกนี้ ต้องขออภัยท่านนะ ถามว่าดีไหมที่เรียนทางอภิธรรมทางโลกก็มันไม่ต่างอะไรจากที่เราเรียนหนังสือทาง
สวัสดีครับท่านผู้เจริญทุกท่านครับ
โลกเหมือนกันเช่นโรงเรียนต่างๆก็สอนแค่สุตตกจินตามยปัญญา มาแค่รู้แต่รู้ไม่จริง
วันนี้มากำหนดให้พูดเรื่องสัมมาทิฏฐิ
มันจริงชั่วคราวเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปก็ไม่จริงแล้วอย่างนั้นเป็นต้น
เมื่อปีที่แล้ว
ให้ความรู้ตัวนี้ที่เกิดจาก
พูดเรื่องตายแล้วฟื้นตื่นมาเล่า
สุตตามยปัญญาจินตามยปัญญาปัญญาตัวนี้
ปรากฏว่า มีคนไปถอดเทปแล้วก็ขอไปทำหนังสือขายลง
เขาเรียกว่าดีเป็นเทนะเทธาเป็นความหลง
ซึ่งจริงๆการแล้วฟื้นตื่นมาเล่าเนี่ยมันไม่ได้สอนอะไรเรามากเท่าไหร่
เป็นความรู้ไม่จริงที่เขาเรียกว่า อวิชชา รู้ไม่จริงแท้
เพียงแต่ว่า มันจะตื่นมาในรูปไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่การกระทำของเรา
นี่แหละคืออวิชชา ไอ้ตัวนี้แหละที่ท่านเจ้าคุณโคดกพูดกับผู้บรรยายว่า
แต่ยังไงก็ตาม ในวันนี้จะมาพูดเรื่องสัมมาทิฏฐิ
ที่เราเกิดมาเพราะอวิชชาเป็นเหตุ ตอนนั้นผู้บรรยายเข้าใจขนาดเรียนสูงๆก็ยังไม่เข้าใจ
คือความเห็นถูก
เออวิชชาเป็นเหตุเมื่อเราเรียนมาจนจบ
ถ้าเรามีความเห็นถูกแล้วเนี่ยมันดียังไง
สูงสุดอย่างนี้ยังว่าเป็นอวิชชา
คำว่าทิฏฐิเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น
แต่ตอนหลังพอเราไปพัฒนาปัญญาตัวที่3ได้คือภาวนาปัญญา
คำกลางๆก็คือความเห็น
เราจึงรู้เลยว่าที่ท่านครูบาอาจารย์พูดจริง
นั่นแหละเป็นตัวปัญญา
มันเป็นอวิชชา
แต่ทุกคนก็มีความเห็น
เป็นความรู้ที่รู้ไม่จริงแท้
แต่มันจะถูกจะผิดนี่อีกเรื่องนึง
และตัวนี้แหละที่เป็นเหตุให้เราต้องเวียนตายเวียนเกิด
แต่ความเห็นเนี่ยคือทิฏฐิ
พอเวียนตายเวียนเกิดใกล้ทุกข์ต่างๆก็มาทุกทางกายทุกทางใจ
เป็นคำกลาง แต่คนทั่วไปเนี่ยที่เขาเรียกว่าทิฏฐิ
มักจะใช้ เช่นบอกว่าคนนี้มีเทวะโทมนัส
นี้มีทิฏฐิ แรงอะไรเนี่ยนะ ก็คือมีความยึดมั่นถือมั่นใน
อุปายาสตารามาเนี่ยรวมแล้วทุกกายทุกใจมันก็เกิดตามมา
ความเห็นของตัว ก็เป็นเรื่องไม่ดีไป
นั่นเป็นเพราะรู้ไม่จริง
นั่นแหละเป็นการการเข้าใจ
ตอนนี้ท่านผู้บรรยายท่านผู้ฟังต้องฟังแล้วก็ดูตัวเองว่า
ของคน ฟังแล้วก็ดู แต่จริงๆแล้วทิฏฐิเป็นตัวปัญญาเป็นใดๆอยู่ไหม
ขณะนี้เรามีความทุกข์ใดๆอยู่ไหม มันมีอยู่สองทางคือเห็นผิด
ลองถามตัวเองที่ขณะนี้เรามีความทุกข์ใดๆอยู่ไหม
ที่เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ กับถ้ายังไม่รู้นะแสดงว่าปัญญาสัมมาทิฏฐิ
เห็นถูก เขาเรียกว่ายังไม่ถ่องแท้
เห็นผิดเมื่อกี้บอกว่าปัญญามีสามตัวนะ
เห็นถูกคืออะไร
สติคือระลึกได้นึกได้นั่นเอง
ก็อยากจะเสนอให้ท่านผู้ฟังได้เอาไปคิดเอาไปพิจารณา
สัมปชัญญะเป็นตัวปัญญา สองคำเนี่ยสติกับสัมปชัญญะมักจะใช้ด้วยกันถ้าไม่ออกลักขโมยไม่จี้ไม่ปล้น
สมมติเราอยู่ในหมู่โจรเนี่ย ถ้าผู้ใดมีสติ
ปล้นหรือฆ่าสัมปชัญญะเมื่อรู้ว่าดีแล้วทำ
โจรเขาก็บอกว่าเราเนี่ยเห็นผิด
รู้ว่าไม่ดีแล้วไม่ทำ
แต่ถ้าเราอยู่ในหมู่คนดีแล้วเราไม่ประพฤติอกุศลกรรม
นั่นเขาเรียกคนมี สติสัมปชัญญะ
เขาก็บอกว่าเห็นถูก
สรุปแล้วปัญญามีสามระดับสติสัมปชัญญะก็มีสามระดับ
เพราะฉะนั้นในความเห็นตัวปัญญาแต่เนี้ยมันก็อยู่ที่ใครจะมอง
ท่านได้ยินได้ฟังที่ไหนในตำรับตำราก็ไม่ได้บอกไว้
ถูกไหมครับ มันอยู่ที่ใครจะมอง สติสัมปชัญญะผู้บรรยายก็มีคนถามรู้ว่า
สติสัมปชัญญะ มีสามระดับ รู้ว่าดีแล้วทำ
อยู่เสมอเสมอเลยว่า
นั่นคือสัมมาทิฏฐิ อาจารย์ท่านนั้นบอกว่า
มันเกิดจากปัญญาตัวไหนอะ
ไม่ต้องมีศีลหรอกถ้ามันเกิดจากปัญญา
สุตมยปัญญาจินตามยปัญญาเขาเรียกว่าปัญญาทางโลก
พัฒนาปัญญาเลย มันก็ถูกของคนบอก แต่มันไม่ถูกของพระพุทธเจ้า หรือพระพุทธโคดมไม่ถูก สร้างอะไรก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า
สร้างบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ให้คนเข้ามาตกปลา
ศีลเนี่ย
มันเป็นต้น
ปัญญาทางโลกทำกันนะ
หรือเป็นพื้นฐาน
เพราะอะไรก็มันไม่ผิดกฎหมายนะมันก็ดีอ่ะ
ของจิตที่จะทำให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ
เห็นไหมเขารู้แค่นั้นว่ามันดีไม่ผิดกฎหมาย
และสมาธิเนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่จะทำให้เกิดปัญญา
เขาสร้างบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ให้คนมาตกปลา เป็นกีฬาเขาว่า
ที่เราเรียกในไตรสิกขาว่าศีล สมาธิ
แสดงว่าคนนั้นมี
สติสัมปชัญญะเห็นไหมครับ
ใช่ไหม
ต้องศีลมาก่อน
แต่ถ้าค้ายาบ้าแล้วผิดกฎหมาย
แล้วก็ไปสมาธิถึงจะเกิดขึ้นได้พัฒนาจิต
จะไม่ทำ แสดงว่ามีสติสัมปชัญญะ
แล้วมันจะเกิด
ถูกไหมครับ
ตั้งมั่นเป็นสมาธิได้
ในปัญญาทางโลกเป็นอย่างนั้น
เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิปัญญาที่เห็นถูกต้องก็มีจริง
เนี่ยเพราะฉะนั้น เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง
นะเพราะฉะนั้นหลายคนที่โทรมาหาผู้บรรยาย
เลี้ยง หมูเลี้ยงวัวขออภัยนะ
ผมฝึกมา2 ปี 3 ปีแล้วจิตยังไม่นิ่งเลยไม่สบายใจเรื่อง
ผมพูด 3 ปีถ้าท่านผู้ใด จิตยังซับสาย
เลยเขาจะพูดจริงๆว่าผมจะมองตัวอย่างนั้น
ไปรับเอาสิ่งกระทบ ต่างๆทางหูตาจมูกลิ้นกายใจมาปรุงตาอารมณ์
เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ต่างๆเพื่อเอาไปสมาธิ
จิตไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ไม่ผิดกฎหมาย
กฎหมายก็บอกว่าแก้ที่ศีล
มันไม่ผิดกฎหมาย
เพราะศีลมันเป็นบ่อเกิดแห่งสมาธิ
เขาจึงทำกันไงก็เป็นสติสัมปชัญญะระดับต้นไง
เห็นไหมครับ
ปัญญาทางโลก
ก็เอาศีลห้าเนี่ย
มันรู้ว่ามันดีแล้วทำ
คุมใจให้ได้ทุกขณะเลย
มันเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ก็ทำ
นะใครผู้ใดก็ตามถ้ามีศีลคุมใจให้ได้
อย่างนี้เป็นสติสัมปชัญญะระดับต้น
ทุกขณะเลยเข้าใจนะ
แล้วมาประพฤติปฏิบัติธรรมทีนี้ตัวที่สองเนี่ยที่บอกว่า
จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิจิตก็เกิดปัญญาเห็นแจ้งได้
ภาวนามยปัญญามันมีอยู่สองภาวนา
ก็เหมือนอย่างผู้บรรยายนะ
สมถะภาวนา
พอนักเรียนมาทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่
ทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ
ได้ศรัทธา ใน คำสอนของพระพุทธเจ้า
ถ้าเข้าถึงสมาธิสูงสุดที่เขาเรียกว่าอัปปนาสมาธิ
เพราะอะไรก็เพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ย
หรือสมาธิในฌาน
เคารพ ในความมีเหตุและผล
แล้วความรู้สูงสุดที่โลกห้าตัวที่เขาเรียกว่าอภิญญาห้ามันก็เกิดขึ้น
และสิ่งใดที่ พิสูจน์ไม่ได้คือไม่มีเหตุหรือผลสัมพันธ์กันเนี่ย
ทีนี้การใช้ปัญญาในระดับที่สอง
ความจริงก็ไม่ปรากฏ วิทยาศาสตร์มาบริหารจัดการชีวิตเนี่ย
มาไม่เชื่อ
ด้วยเหตุนี้จึงในปีพ.ศ.
มันก็ไม่เหมือนกับปัญญาในระดับต้น ยกตัวอย่างเช่น
2518 นะครับจากการ
วัตถุมงคลเนี่ย
เรียน ต่อจากต่างประเทศ
ถามว่ามันมีจริงไหมเอามันมีจริง
มันจำเป็นนะเพราะว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่มันสามารถจะสัมผัสถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนเนี่ยก็จำเป็นต้องพัฒนา
เพราะปัญญาระดับที่สอง ถามว่าดีไหม มันก็ดีอย่างเครื่องรางของขลังดีไหมมันก็ดี
สติปัญญาในทางโลก
ไอ้พวกเสก
จนสูงสุดมันจึงจะมาถ่ายทอดความรู้ได้
สักยันต์อะไรต่างๆดีไหมตรงมันก็มีคาถาอาคมพวกนั้นก็มี
ก็จึงในปี 2518 ก็ได้บวชเป็นพระเหตุ
เราก็ศึกษาเราก็รู้ ด้วยความไม่เชื่อ
รู้เชื่อว่าตายแล้วต้องไปเกิดใหม่
แล้วเราก็เอามาทำ
เพราะนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้คนตายแล้วไม่เห็นมาบอกสักคนว่าไหนไปเกิดที่ไหน
มันก็เป็นสติสัมปชัญญะ ระดับที่สอง โลกียะไม่เชื่อสัมผัสไม่ได้ครับ
ไม่เชื่อ
อันที่สองใน
สองไม่เชื่อว่าเทวดามีจริงไหม
สักยันต์ไม่มีจริงลมเสือเพ่นปลาไหลเลื้อยอะไร
ตาเนื้อตาหนังก็มองไม่เห็น
เวลา
ขณะเราศึกษาด้านจุลินทรีย์
ไอ้คาถามันขึ้นเนี่ย มันก็แสดงพฤติกรรมอย่างตัวอย่างลิงลมเนี่ย
แบคทีเรีย เราใช้กล้องจุลทรรศน์ขยาย
พอปลุกเสกลิงลมได้มันติดต้นไม้เลย
800 ถึง 1,000 เท่าเก่งมากเลย
โอ้มันมีจริงอ่ะ
มันเห็นตัวจุลินทรีย์แบคทีเรียได้
เขาก็ เล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม
พอไปอยู่ในต่างประเทศ
นั่นแหละครับมันมีก็เป็นสัตว์เล็กกว่านั้นอีกแล้ว
ไปศึกษาเล็กกว่านั้นอีก ระดับที่สองศึกษาเชื้อไวรัส
คือ ถามว่าไอ้
ขยาย800 เท่าถึง
ปากลมลิงลมคาถาเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปปลูกเสกต้นลิงไอ้ลิงลมมันเข้าลิง
1,000 เท่ามองไม่เห็น เวลาดูจุลินทรีย์เราก็ใช้แสงสว่างจากไฟฟ้าเนี่ย
มันก็มีจริง แต่วิทยาศาสตร์สัมผัสได้ไหมไม่ได้
ส่องกระทบกับตัวแบคทีเรียสะท้อนออกมาแล้วขยาย
เขาไม่รู้เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
มันก็เห็น
นะก็ไม่รู้บางคน
ตอนนี้หลักการเดียวกันเนี่ยการจะเห็นสิ่งต่างๆ
นั่งศาลพระเจ้าทำได้ยังไง
มันจะต้องมีพลังงานไปกระทบและสะท้อนเข้าตา
บังคับตัวเองไม่ได้ ผู้บรรยายเคย
หรือเข้ากำลังนักศึกษา
นักศึกษา
แล้วก็เราสามารถไปหมู่บ้านไทยลื้อ
ไปหมู่บ้าน อย่าไปศึกษาเรื่องจุลินทรีย์ไวรัส
ตอนที่เชียงใหม่ เดี๋ยวนี้เล็กกว่าแบคทีเรียมากเลยไทยลื้อ
ที่อยู่ หมู่บ้าน และที่หมู่บ้านนั้นก็
เอาแสงสว่างไฟฟ้าศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรม
จากไป ส่องกระทบมันไม่กระทบสักทีเพราะอะไร
ประเพณีของชาวไทยลื้อ
เพราะความ
ถี่คลื่นแสง
ปรากฏว่า
ไฟฟ้าเนี่ย
หนึ่งใน
มันใหญ่กว่าตัวแบคทีเรียตัวจุลินทรีย์
วัฒนธรรมหรือ
ไวรัสนั้นมาก
แต่ภูมิปัญญาของชาวไทยลื้อ
ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ได้ไปพัฒนาเอาพลังงาน
เขาทำพิธี ที่มีความถี่ข้าวละเอียด
เรียกผีหม้อคลื่นละเอียดที่สุด ในปัจจุบันที่สามารถจะเข้าถึงได้
เขาก็ไปเอาข้าวนึ่งไอ้ที่เป็นไม้แกะแล้วก็เอาพลังงานใส่แล้ว
ก็คือข้าวเหนียวใส่แล้วนึ่งมาเป็นข้าวเหนียวที่เรากินกัน
ส่องกระทบกับตัวไวรัส
เขาเอาหม้อมาแล้วก็เอาเสื้อใส่แล้วก็มาขยายหลายๆพันสองข้างเลยแล้วก็จับ
มาสะท้อนออกมา ทำเหมือนแก้วเอาเห็นอีก แล้วเวลาเขาเรียกวิญญาณมันเข้ามันก็เต้น
ถึงแม้จะมีคลื่นอิเล็กตรอนใช้สำหรับนักวิทยาศาสตร์ก็
ให้เราก็นั่งดูตอนนั้นก็พานักศึกษาไปศึกษา
พลังงานตรงนั้นก็ยังมีความเป็นคลื่น
วัฒนธรรม ประเพณีต่างๆแล้วปรากฏว่ามันเต้น
ยาว เกินกว่าที่จะส่องเห็น
เราก็คิดว่ามันแกล้งเต้นหรือเปล่า
เทวดาได้
ผมก็ถามคนที่เขา
ในที่สุดเมื่อปี 2518 ที่ผู้บรรยายไปฝึกปฏิบัติธรรม
คอยทำพิธี บอกผมขอจับได้ไหม เขาบอกได้
ตอนนั้นบวชเป็นพระ
พอผมจับเนี่ยมันแรงเต้นเนี่ยมันไม่เหมือน
แล้วก็ฝึกปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมก็คือทำอยู่สองเรื่อง
คนแกล้งทำมันแรงมากๆเลย
คือทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิและทำจิตให้เกิดปัญญา
ถ้าแสดงว่ามันมีจริงแต่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ ผมก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ไม่ได้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เห็นแจ้ง แค่ทำจิตให้เกิดเป็นสมาธิให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ
เอาละพอทำตรงนี้ มันก็เต้นแรงมากแล้วแสดงว่ามันจะต้องมีพลังงานอะไรสักอย่างเนี่ย
ผู้บรรยายก็ ฝึกอยู่ได้ 7 วัน
มาอยู่ในหม้อนั่นนะหม้อข้าวนึ่งนั่นนะ
7 วันก็เข้าถึงสมาธิสูงสุดที่เขาเรียกว่า
ในที่สุดเนี่ย เรากำลังทำพิธีกันเนี่ย
อัปปนาสมาธิ
ก็ให้พรรคพวกเอาของไปซ่อนไว้ในหมู่บ้านไอ้ผีตัวเนี้ยมันตามไอ้หม้อข้าวนึ่งเนี่ยมันตามไปหาจนเจอ
7 วันพอออกจากอัปปนาสมาธิ
ไม่มีพลาดเลยครับ
ความรู้สูงสุดที่เราเรียกว่าอภิญญาห้า
วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ เนี่ยแสดงว่ามีใช่ไหมเขารู้ว่า
อิทธิวิธี
มันดีใช่ไหมของหายแล้วก็หาได้เขาก็จึงทำกัน
เจโตปริยญาณปุเพนิวาสานุสติญาณ
แล้วก็ไอ้ผีหม้อข้าวนึ่งพอดีวันนั้นก็ไปเอานักเรียนไปก็
ไปถึงจิตเนี่ยห้าตัวเนี่ยมีที่เรียนผู้หญิง
มีนักเรียนผู้หญิง เพราะอะไรก็เพราะไอ้ผีหม้อข้าวนึ่งมันบอก
วันที่ 10 หลังจากเข้าฌานได้ในวันที่
วันนี้ จะต้องแต่งงานกับฝรั่ง
7วันที่10ก็เห็นเทวดา
เฮ้ยมันเกิดว่าแต่งงานกับฝรั่งจริง
ใช้ แสงสว่างส่องก็ไม่เห็น
ๆเนี่ยเขาจึงรักษาไอ้ประเพณีตัวนี้ไว้
ใช้คลื่นอิเล็กตรอนส่องก็ไม่เห็นเพราะความถี่คลื่นมันใหญ่
จนทุกวัน เนี่ยคือสัมมาทิฏฐิระดับที่สอง
ต้องใช้คลื่นจิต
เล่าให้ฟัง ผู้บรรยายเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ไม่ออกว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง